เช้านี้ไปทำงานด้วยกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาดีกว่า
โห โควิด-19 มันระบาดอะไรขนาดนี้เนี่ย ถึงขนาดเคอร์ฟิวแล้ว คนโดนไล่ออกจากโควิด-19 กันเยอะเลยอะ แต่คงไม่ใช่เราหรอก
ฝุ่นก็เยอะ โรคระบาดก็มี งานก็ยังต้องทำ เฮ้อ ลำบากจริงๆ
ช่วงบ่ายนี้มีเรียกประชุมเพื่อประกาศฉุกเฉินนะครับ ที่เรียกประชุมวันนี้เพราะสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้กำไรของบริษัทติดลบ และทำให้หุ้นของบริษัทตกอย่างมาก ผมจึงต้องทำใจประกาศขอให้พนักงานทุกคนออกจากงานก่อนที่ผมจะแจ้งให้บริษัทล้มละลาย
ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะเกิดกับเรา นี่เราตกงานจริงๆเหรอเนี่ย ทำยังไงดีล่ะ เงินเก็บก็ไม่ค่อยมี อย่าว่าแต่เงินที่จะไว้ใช้ตอนแก่เลย เงินจะใช้ตอนนี้ยังไม่พอเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นมีหวังอดตายแน่ คิดออกละ ไปลงทุนขายของกับเอาของที่ไม่ใช้ไปขาย ลาก่อนนะลูกรัก ลูกชิ้นไหมคะ ลูกชิ้นไม้ละ10 บาท อร่อยอร่อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีกระเป๋าคอลเลกชันล่าสุดมือสอง สภาพนางฟ้า สนใจต้องตามไปใช้กันแล้วนะ กว่าจะหาเงินมาได้ขนาดเนี้ย เหนื่อยแทบตายแน่ แต่จะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ เราต้องสู้ เย้ ในที่สุดก็ได้งานทำสักที ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
ยินดีต้อนรับ ตั้งใจทำงานนะ
ดิฉันจะตั้งใจทำงาน ไม่ทำให้หัวหน้าผิดหวังเลยค่ะ รายการเกี่ยวกับการเกษียณเหรอ เราก็ควรคิดเรื่องนี้ได้แล้วนะเนี่ย เข้าไปดูหน่อยดีกว่า
วันนี้เราอยู่กับคุณจักรินที่จะมาแชร์แนวทางวางแผนการเกษียณให้เราได้ฟังกันนะครับ
ในเรื่องของการวางแผนการเงินยามเกษียณ นอกจากการเก็บเงินออมเป็นส่วนๆแล้ว ก็จะนำเงินออมส่วนลงทุน ไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลกำไรที่ชัดเจนมากขึ้น โดยประเภทการลงทุนที่ผมได้ลงทุนก็จะเป็นกองทุนรวม ตราสารหนี้ หุ้นกู้และพันธบัตร โดยผมก็มีตัวช่วยเป็น WealthMagik ที่สามารถช่วยผมได้ตั้งแต่ตอนวางแผนการเงิน คำนวณเงิน และช่วยแนะนำการลงทุน ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ
อุ้ยน่าสนใจอ่ะ ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมซะแล้ว เอาละฉันจะต้องทำมันให้ได้ โควิด-19 ในครั้งนั้น มันทำให้ฉันรู้จักคุณค่าของเงิน และไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต รู้จักอดออมกับการลงทุน และทำให้ฉันมีชีวิตหลังวัยเกษียณกับครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณ WealthMagik ที่ช่วยในการลงทุนของฉัน